เพื่อนๆอยากมีผักปลูกเวทานไหมครับ เนี่ยผักสวยๆปลูกเองนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกขั้นตอนนะครับว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับผม ปลูกผักในระบบน้ำนิ่งเป็นไฮโดรน้ำนิ่งนะครับปลูกสลัดนะครับสิ่งที่ต้องเตรียม ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมี ลังปลูกก่อนนะครับอันนี้เป็นลังกุ้งนะครับ เป็นลังกุ้งนะครับ อ่านี่ง่ายๆครับเป็นลังกุ้ง ทั่วไปครับที่ใช้กันแล้วก็เจาะหกรูนะครับ เจาะเองก็ได้หรือสั่ง ชุดปลูกมีขายทั่วไปนะครับผม อ่าส่วนที่สองก็เป็น ฟองน้ำนะครับนี่ครับ มีฟองน้ำนะครับเอาไว้เพาะเมล็ดนะครับ ฟองน้ำไว้เพาะเมล็ด ครับผม แล้วก็จะมี ถาด นะครับมีถาดเอาไว้เพาะเมล็ดนะครับ มีถาด นี่ครับถาดทั่วไปครับร้านยี่สิบบาทก็ได้ครับร้านยี่สิบบาทนะครับ มีขายนะครับมี ฟองน้ำมีเมล็ดนะครับที่สำคัญ อันนี้ อันนี้เป็นเมล็ดนะครับเมล็ด ผักนะครับแล้วแต่เราจะปลูกนะครับ ได้เมล็ดแล้วนะครับก็จะเป็นถ้วยนะครับถ้วยปลูก ถ้วยปลูก นะครับผม เป็นแบบนี้เป็นถ้วยขาวถ้วยเขียวก็ได้นะครับถ้วยขาวถ้วยเขียวก็ได้เหมือนกันหมดเลย นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับแล้วก็ จะเป็นในส่วนของถุงดำ นี่ครับถุงดำเราจะใช้ สามสิบคูณสี่สิบนะครับตัวเนี้ย ครับถุงดำนะครับผ่าครึ่งนะครับตัดครึ่งเลย นะครับใช้ ถุงหนึ่งได้สองกล่องนะครับ เราก็จะมีปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ ปุ๋ย A ปุ๋ย B อันนี้เป็นแม่ปุ๋ยอยู่เราต้องไปผสม น้ำก่อนนะครับ อันนี้สิบลิตรนะครับสิบลิตรเราก็ผสมน้ำสิบลิตรแล้วก็ค่อยเอามาใช้นะครับตามอัตราส่วนที่เจ้าของปุ๋ยเขาให้มานะครับอย่างน้ำอย่างอย่างปุ๋ยเนี่ยเขาให้สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ ใช้ตามอัตราส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสลิงนะครับตัวสลิงเป็นตัวใช้วัด นะครับเห็นไหมเอ่ย ครับเป็นตัวสลิงสลิงไว้ ดูดน้ำปุ๋ยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีปุ๋ย อันนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์เบื้องต้นก็มีกล่องนะครับมีถาดเพาะ แล้วก็ตัวฟองน้ำเมล็ดผักถ้วย สลิงปุ๋ยถุงดำ แค่นี้เลยครับผม อันนี้คือ เบื้องต้นนะครับ ที่เราจะมาปลูกผักในระบบน้ำนิ่งนะครับแบบง่ายๆนะครับเอาแบบบ้านๆเลยครับผม เดี๋ยว อี พี ต่อไปคลิปต่อไปจะ สอนในเรื่องของการเพาะเมล็ดนะครับ อี พี นี้ แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามไปด้วยครับ